ครับสวัสดีตอนเช้าๆครับสำหรับมื้อนี้เป็นมื้อวันอังคารครับผมที่ 22 กุมภาพันธ์นะครับ 2565 ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ มารีวิวนะครับพิณ นะครับ เป็นพิณสองสายไม้ชิ้นเดียวครับเป็นพิณไม้ขนุนนะครับ ลงสี เขียวแก้วครับผมเป็นเขียวนาคราชนะครับตอนนี้ส่งปลายทางที่กทม.ครับผมตอนนี้เป็นงาน handmade ครับเป็นงานไม้ชิ้นเดียวนะครับ ตอนนี้ทำด้วย นะครับเป็นไม้ขนุน ทั้งหมดนะครับเป็นเฟส11เฟสนะครับตามฉบับพอทองใสเฮานะครับ ไม้หมุนเป็นไม้หมุนไม้มะข่านะครับผมเป็นไม้มะข่านะครับโฟกัสนะครับ เป็นไม้หมุนนะครับ ผม สำหรับ contact นะครับเป็น contact ของวินกิฟสันนะครับผม ที่ใส่นะครับ ตัวนี้เป็นงานนะครับ ไม้ชิ้นเดียวนะครับฝังเพชรแล้วก็ หนาใหญ่หนาน้อยเป็นอะคริลิกสีทองนะครับ เป็นงานชิ้นต่อชิ้นนะครับท่านใดสนใจก็ยังค่อย ทักเข้ามา คุยรายละเอียดกันนะครับผมก็บ่ได้รับออเดอร์อิหยังมากมายนะค่อยๆเฮ็ดไปนะครับ เป็นงาน handmade เฮานะครับผมเฮ็ด ต่างแบ่งปันกันใส่นะครับผม ซอยกันอนุรักษ์สืบสานไว้นะครับสำหรับ พิณนะครับ เว้าเรื่องพิณนะครับก็มีมา ตั้งแต่สมัยก่อนพุทธกาลนะครับถือว่าโดนเติมนะครับสำหรับพิณนะครับผม นะครับเกิดใหม่ใหญ่มากก็ได้ยินมาเลยนะครับ แต่ก็ต้อง ส่ง body ของพิณส่งของเอกลักษณ์อัตลักษณ์ไว้นะครับว่านี่คือพิณนะครับไว้ให้ลูกหลานเราได้เห็นนะครับผมสำหรับพิณ สองสายนะครับทางเมืองอุบลเฮานะครับผม ทักเขามาคุยกันนะครับในรายละเอียดนะครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับเอาไปดีดนะครับดีดง่ายครับดีดง่ายสำหรับการดีดพิณนะครับบ่ต้องซีเรียสว่าเอาไปแล้วดีดบ่เป็นนะครับ ขอแต่เฮาตั้งใจเฮาศรัทธานะครับปาฏิหาริย์ เกิดขึ้นได้เสมอครับถ้าเขาจะมีความเชื่อความศรัทธานะครับในครูบาอาจารย์นะครับผม รับรองเป็นนะครับผม ตอนนี้ก็มีผู้เพิ่น มาเรียนนำนะครับ ช่วงนี้มันยุคโควิดก็ผ่านเรียนกันผ่านทั้ง LINE แหน่ผ่านไอ้ Messenger แหน่ผ่านเฟซแหน่นะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะเป็นแล้วล่ะครับ ก็ใช้เวลาเนี่ยเป็นเร็วเป็นช้าก็อยู่ที่ การฝึก แล้วก็ทักษะนะครับของแต่ละคนนะครับ ครับผมก็มารีวิวให้ฟังนะครับสำหรับพิณ เขียวนาคราชทรงธรรมนะครับส่งไปที่กทมนะครับ เมื่อนี้จัดส่งนะครับจังได้ก็ให้ไปค้ำไปคูนเพิ่นนะครับ ให้เพิ่นดัง10บ้านซาหาบ้านลือเด้อครับผมสาธุสาธุครับผม